พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้นะคะมาทำคลิปกดสิวให้เราได้ชมกัน ลูกค้าเป็นสิวอุดตันที่ฝังค่อนข้างนานนะคะ ดูสิคะ นานจริงๆ พี่กุ้งลงน้ำหนักมือหัวยังไม่ออกเลยนะคะ เป็นสิวอุดตันที่ฝังเป็นก้อนไขมันนะคะ จนเป็นหัวดำหัวปิดที่ฝังในผิวนะคะ สิวแบบนี้จำเป็นต้องกดนะคะ เจ็บนิดนึงนะ เห็นไหม หัวมันใหญ่ฝังในผิว แล้วก็สิวแบบนี้นะคะ ถ้าเราปล่อยเขาไว้นานๆ เขาจะมีกลิ่นฉุนนิดนึงนะคะ และยิ่งถ้าสะสมไว้นานมากๆ กลายเป็น หลุมสิว แต่ก่อนที่จะถึงขั้นหลุมสิวก็จะเป็นรอยดำก่อน ดูลักษณะของหัวสิวได้ แต่ถ้าเป็นฟ่อนเล็กๆแบบนี้ค่ะ เป็นสิวใหม่ แต่ถ้าเป็นหัวแบบนี้คือสิวเก่า แต่ถ้าฟ่อนเล็กๆแบบนี้สิวใหม่ก็จริง แต่สิวใหม่แบบนี้กินผิวนะคะ เจ็บนิดนึงนะ อึ๊บ ไหวไหมคะ ได้นะ เพราะหัวมันใหญ่นิดนึง แต่ถ้าไม่ไหวบอกพี่กุ้งนะคะ อาจจะไม่ อึ๊บ นิดนึงนะคะ นิดนึงนะ ออกแล้วค่ะ ดังปึ๊ดเลยค่ะ เห็นไหมมันหัวใหญ่จริงๆนะคะ ถ้าใหม่ๆก็จะออกแบบนี้นะคะ ถ้าเก่าๆก็ออกแบบนี้นะ ถ้าผิวไม่ได้ใช้ละลายหัวสิว หัวสิวจะหนืดนะคะ พอหัวสิวหนืดมันก็จะกดยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใช้ละลายสิวมาหัวสิวก็จะเปิด พอหัวสิวเปิดมันก็จะกดง่าย อันนี้ไปฝั่งนู้นนะคะ ทำไมถึงไปฝั่งนู้น ถ้าย้อนขนเวลากดมันจะกดไม่ออกนะคะ ไหวไหมคะ เจ็บแล้วเนาะ อดทนนิดหนึ่งได้ไหม พอได้นะ ดูสิคะ หัวมันใหญ่มากเลย นิดเดียวอึ๊บอ่ะ เจ็บตาม <laughs> อ่ะนิดนึงหน้าผากใกล้เสร็จแล้วค่ะ ปึ๊ดงั้นพี่กุ้งเลือกเอาเป็นเม็ดใหญ่ๆ ที่เปิดๆไหมคะไม่ต้องเอาแบบไม่ต้องละเอียดทุกเม็ดก็ได้เนาะเอาที่เราไหวหรือว่าไปได้ทุกเม็ดเลย
ไปได้
ไปได้นะอ่ะโอเคค่ะแต่ถ้าไม่ไหวบอกพี่กุ้งนะคะ การกดของเรานะคะ ปัจจัยสำคัญเลยคือลูกค้าเป็นหลักนะคะดูสิ มันต้องลงน้ำหนักมือจริงๆนะคะ แต่มันเป็นเจ็บที่ทนได้ใช่ไหมคะโอเคพี่กุ้งไม่ได้บังคับลูกค้าเนี่ยเห็นไหมมันจะฝังก็กด2ที แต่ถ้าหัวง่ายๆก็จะออกง่าย เนี่ยแบบเนี้ยคือหัวไม่ออก ถ้าเรากดเองนะคะที่เป็นแบบเนี้ยเอาออกให้หมดนะ ปึ๊บน่ะเห็นไหม ถ้าเราออกหมดก็จะสุดนะคะ ปึ๊บ นี่คือเหตุผลที่พี่กุ้งชอบบอกว่า ใช้ครีมนะคะใช้สีสหายนะคะเพราะตัวสีสหายจะทำให้หัวสิวหลวมและกดง่ายแต่ถ้าไม่ใช้นะคะได้ไหมก็กดได้เช่นกันแต่หัวสิวจะหนืดและกดยากและตัวสีสหายนะคะจะช่วยทำให้ผิวของลูกค้านะคะลดการอักเสบการแดงของผิวหลังจากการกดสิวตัวสีสหายปราบสิวของพี่กุ้งกดสิวก็จะมีในเรื่องของมาร์คสาหร่ายนะคะเพราะตัวมาร์คสาหร่ายจะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อลดการอักเสบการแดงการระบมของผิว ตัวครีมยางลบจะทำให้ผิวนะคะ ไม่ทิ้งรอยช้ำพี่ยิฟี่หยิบมาเลยไม่ทิ้งรอยช้ำรอยจ้ำรอยแดงให้กับสิวนะคะ ตัวละลายหัวสิวจะทำให้หัวสิวหลวมและกดง่ายนะคะแล้วก็ตัวน้ำโสมจะช่วยลดการอักเสบการแดง การอักเสบของผิวหลังจากการกดสิวแล้วก็ตัวช่วยหลังจากการเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะพี่กุ้งใช้คือน้ำตบผักค่ะตัวนี้จะช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ลดความมันนี่เลยค่ะหลังจากการกดสิวเดี๋ยวเรามาตามกันต่อที่แก้มตรงนี้นะคะเดี๋ยวดูกันก่อนว่าลูกค้าไหวไหมนะคะเดี๋ยวมาตามกันนะคะ